สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะ วันนี้นะคะคุณ คุณยายคุณตานะคะ ก็จะมาทำพิธีนะคะทำวิธีวิธีการ เราเสร็จจากนาเนาะเราเสร็จจากนาแล้วก็ เราก็จะมามาไหว้นะคะ มาเส้นเอาไก่มาเส้นนะคะ มาเส้นนะคะ ซึ่งว่า เราก็ มาขอขอนะคะ ขอพรนะคะ ขอขอขอพรจากแม่ธรณีนะคะ แล้วก็ตรงที่ที่เราเราปลูกข้าวเขาเรียกว่า เขาบุเขาเขาเขาจะเรียกว่าเป็นชื่อเป็นโนนอะไรเนาะ แล้วก็จะให้คุณตานะคะนี่ ให้คุณตาทำนะคะทำวิธีนะคะ จัด นี่นะคะ การทำนะคะ นี่ก็ของเส้นนะคะ เส้นไหว้นะคะ เป็นไก่เนาะนี่ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทำแล้วก็เราจะวางนะคะ เป็นเป็นวิธีของ ของชาวกวยนะคะ มามามาเส้นไหว้เวลาเราเราทำนาเสร็จเนาะ จะเป็นช่วงเดือนไหนก็แล้วแต่ ชาวนาหรือแต่ละท่านแต่ละละเจ้านะคะ ที่เขาจะเส้นนะคะ เส้นวันไหนก็ได้มันไม่เกี่ยวนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเส้น เราจะระลึกถึงเราทำเราเคยทำทุกปีเราต้องทำนะคะ นี่นะคะ อืมคุณตาก็จะทำแบบนี้ นี่ก็เป็นดอกข้าวนะคะ นี่นะคะ เป็นดอกข้าวรวงข้าวต้นข้าวนะคะ ความเชื่อนะคะ คือเอาเอาเอา เอาเอาไม้ไผ่อ่อนนะคะ เอาไม้ไผ่อ่อนนะคะ แล้วก็ มาทำเป็นวงกลมวงกลมนะคะ คุณยายเอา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 วงกลมเจ็ดวงกลมนะคะ เป็นดอกข้าวเนาะรวงข้าวนะคะ นี่นี่เป็นวิธีของพวกเราชาวกวยชาวสวยเนาะ นะคะ อ่ะ อืมเดี๋ยวคุณตาก็จะทำการนะคะ เอาเครื่องไหว้ นะคะ เป็นเครื่องไหว้เครื่องเส้นเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกข้าวนะคะ เป็นสีมุมนะคะ นี่วางไว้ข้างบนนะคะ จะทำแบบนี้นะคะ เป็นพิธีของพวกเราชาวกวยมามาเส้นไหว้ นี่ก็เป็นไก่ เป็นไก่นะคะ ไก่ อืม ก็ จะจัดไว้นะคะ เป็นข้าวต้ม อันนี้เขาเขาเรียกว่ายังไงเนาะ คุณยายก็บอกไม่ถูกเนาะ รู้แต่ภาษา สวยเนาะ ภาษาไทยไม่รู้เขาจะเรียกยังไงเนาะ นะคะ มีกล้วย มีข้าวต้มนะคะ มี มี มีขันห้า นะคะ ที่จะบูชาขอให้ท่าน คุ้มครอง ขอให้ข้าวสวย ข้าวงามนะคะ เมล็ดเต็มนะคะ นี่ก็คุณตานะคะคุณตาบุญมา นี่นะคะเริ่มมาเพาะ นี่จะทำการแบบนี้นะคะ ทำการวางเป็นสี่จุดนะคะสี่จุดสี่มุมนะคะมีข้าวต้มมีกล้วยนะคะ ข้าวต้มมัดมีกล้วยแล้วก็ มีขันห้ามีธูปมีเทียนนะคะมาจุดมา บอกท่านเนาะ นะคะ นี่เป็นพิธี เส้นทำนาเสร็จนะคะทำทุกปีนะคะคุณตาคุณยายทำทุกปีนะคะชาวนาทำกันทุกปีนะคะ นี่ก็เป็นห่อหมากนะคะห่อหมากห่อพลูแล้วก็ข้าวนะคะแล้วก็น้ำปลาแล้วก็น้ำส้มแล้วก็เหล้าขาวนะคะ นี่ขอขมานะคะ ทำพิธีนะคะทำพิธี บอกนะคะ บอกบอกบอกแม่ธรณีนะคะแม่นางธรณีแล้วก็ตรงนี้เป็นภาษาสวยเขาเรียกโนนไกลเนาะโนนไกลก็มีชื่อนะคะมีชื่อทุกที่นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าตรงที่คุณนา
กุดตลาดกุดกุดภูมิเภา
แล้วก็ แล้วก็อันนี้ที่ที่คุณยายทำนานี่เขาเรียกว่าโนนไกลแล้วก็กุดตลาดกุดภูมิเภานะคะที่อยู่ติดติดกันก็เราก็จะอัญเชิญท่านนะคะมามาทานด้วยกันเนาะ
โอ้เท่าไหร่
ไงไงวางไงสามเด้อในกวน้เจ้าจุแสนแสนสว่าเนี่ยแสนช่วยเอ็นช่วยจุอันจ่าเด้อเนี่ยจุจ่าเด้อแสนแสงไงแน่ไงว่าไงซ้ำอันซอเปียเหล่าอันเก่าเปียบุงอันซอซ้ำซ้ำว่าบิบิก่อนไอ้บุญดลดลเจอเนี่ยคันเฮือในสบัสมา
ไงว่าไงซ้ำเอ ยจานช่วยไงเนี่ยคนเจ้าไอ้ ช่วยกันจาเด้อไง สาธุเด้อเท่าเอ้ยในเราเทจานช่วยเด้อกันเนี่ย
อาลาเตอาลาวยิงเด้อนุเท้าโนนกลายนุเท้ากุตลาดนุเท้าปุ่มเป่านุเท้ากุน้ำใส
วันเจ้าจูแสนแสเด้อไงในเท่านอนไกล เท่าภูมิเปาเท่ากุตลาดเท่าภูมิเปาเท่านอนไกลมาเนี่ยเท่ากุดน้ำใสเท่า
นุเท้ากลงทะลุ
ตลาด
ไปโนอาลาวหญิงอาลาเตจูจ๋าจูงอยเด้อแสนแสงไงแน่เฮ้ยแน่จูจานช่วยแน่
เท่ากรุงทะลุเท่าในเราเทจานช่วยเด้อในคนเจ้าแสนแสกันแน่เฮ้ย จานช่วยเด้อ
จูจ๋าจูงอยอาลาวหญิงอาลาเต แล้วก็จ่าแล้วก็จุกงอยบลองแน่งอยบลองงอยบลอง
งอยบลองเด้อเท่าเอ้ยเนี่ย
เส้นแน่จูแกลมบลองเด้อแน่จูแกลมบลอง
แอมลองเด้อเนี่ยเท่าเอ้ยงอยบลองงอย
จูแกมบลองแกมช่วยเด้อแน่แกมบลองแกม จูแกมช่วยงอยบลองไอ้งอยน้ำสมน้ำเวือน
ช่วยเด้อ ทำหอยน้ำส้มน้ำหวานปะเนี่ย
จูจ๋าจูงอยเด้อแน่ควันเจ้าเตือน ว่าแสบิบิก่อนไอ้บุญเดอดลออนซว
อ่า
ไอ้ซ้ำซ้ำ
หอยน้ำส้มน้ำหวานเด้อเนี่ยแม่เท่าบไดิงอยลงกับงอยน้ำส้มน้ำหวาน เท่า เท่านอนกลั่นเท่าตลาดเท่าเป่าเท่ากุดน้ำใจเด้อนี่งอยเนี่ยอุ้ยเอาคนเจ้าแสนช่วยแล้วเนี่ยไงเนี่ยว่าไงซ้ำหนึ่ง บุญจ่าบุญงอยไงเนี่ยเฮ้ยอันนี้บุญจ่าบุญงอยซอยด้วยก็อันนี้ซ้ำมันช่วยแม่ช่วยเบิ้งเด้อ อันนี้ซ้ำอันนี้บุญเด้ออันนี้บุญดันดัลว่าบีอันนี้บุญดันดัล
ปักรักษาคุ้มครอง
ปกปักรักษาเจียงแซ่บนาก็อันยังไงจะงามเด้อเท่าอันนี้เอ้ยเนี่ยเท่า
แล้วก็
อืม
จ้าจุงอย
งอยตื่นงอยตื่นนะงอยตื่น แกลมตื่นเด้อเนี่ยช่วยเอ้ยเท่า
นี่นะคะจะเป็นพิธีไหว้พูดนะคะบอกเป็นชาวกวยชาวสวยเรานะคะเชิญนะคะเชิญ
เท่าคงสูงเท่าหน้ากันดีเนี่ย
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางธรณีนะคะกุดนั่นกุดนี่อยู่ติดกันนะคะเชิญ
อืม ครับ
เขามารับประทานนะคะมามามาทานร่วมกันนะคะ
งอยเด้อเนี่ย เท่า ตลาดเท่าพวกเป้าก็ดี
พิธีเส้นไก่นะคะอ่าเสร็จจากนาเราก็จะมาเส้นเป็นพิธีของพวกเราชาวกวยเนาะเส้นแล้วก็จะขอดูนะคะอนองไวเดือจำรูซุปเยอะเดือแม่ขุมแม่เกื้อง
เท่านอนไกลเนี่ยงอยตื่นเอาไปเนี่ยเอ้ยงอยจำใจจูนเด้อ
ก็ ก็เส้นนะคะเส้นเหล้าแล้วก็น้ำส้มน้ำหวานนะคะ
เสร็จแล้วก็ คุณยายก็ลาวเตลาวยิงเด้อเนี่ยหัวบอดปวดที่ เท่าไม่ขุมไม่กลางเท่าชนผมเท่าตลาดเท่านอนไกลมาเนี่ยเฮ้ยเท่าคนน้ำแซ่เนี่ยเราลาวยิงลาวเตหัวบอดกวนที่มาเนี่ยเอ้ยชุบจ่าจามลู
อ่านี่ก็จำรูซุปเยอะ
ชุบจ่าจามลูเด้อเนี่ย
ก็เสร็จแล้วก็ให้เคี้ยวหมากนะคะ
อ่า
เคี้ยวหมากนะคะทีนี้ก็คุณยายเองก็กับคุณตาก็จะขอดูคางไก่นะคะ แอดูแล้วจะขอดูคางไก่นะคะว่าคางไก่จะสวยหรือจะ ได้ข้าวหรือไม่ได้ข้าวนะคะเวลาเราจะไปเวลาเราจะไป ไปเอาช้างไปที่ไหนหรือลูกสาวลูกชายได้แต่งงานได้ทำพิธีใดๆก็ดูดูดูคางไก่นะคะพวกเราชาวกวยนี่จะถือคางไก่เป็นหลักเป็นใหญ่นะคะ จะได้ข้าวหรือไม่ได้ข้าวก็ดูคางไก่นะคะ นี่นะคะดูคางไก่เนาะ คางจะสวยหรือไม่สวยมันอยู่ที่คางไก่นะคะ นี่ นี่นะคะ
อือ
นี่เหลือนะแม่ โอ้
สวยครับสวยครับ
คางไก่สวยนะคะได้ข้าวนะคะนี่นี่อ่ะคุณพ่อคุณแม่ เอฟซี
สวยครับสวยมากเลยครับ
ดูคางไก่นะคะอ่ะ นี่นี่อ่ะ กันนี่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 นะคะคางไก่นะคะจะดูแบบนี้นะคะสวยยาวนี่จะได้กินนะคะ
อันนี้สวยงามมากครับ
จะได้ข้าวสวยนะคะนี่ได้นะคะนี่ได้ข้าวนะคะนี่จะดูจะดูแบบนี้นะคะ นี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นี่นะ ดูคางไก่นะคะนี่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 ท่านเห็นไหมคะ เราจะดูปีนี้ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยได้นะคะได้นะคะนี่ นี่เนาะคางไก่นะยาวสวยนะคะ ยาวสวยนะคะข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยนะคะนี่นะคะ ข้าวมะลิ ร้อยห้านะคะเป็นข้าวเบานะคะพฤศจิกาก็ เก็บเกี่ยวแล้วนะคะพฤศจิกายนก็เก็บเกี่ยวแล้วนะคะเป็นเป็นมะลิ มะลิร้อยห้านะคะเป็นที่นาของคุณยายเนาะคุณยายเองก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ ฝากด้วยนะคะช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ